สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านๆอยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ วันนี้มีเมนูนำเสนอยำขนมจีนค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆค่ะ แต่อร่อยอร่อยค่ะ แล้วเมนูนี้เป็นเมนูโปรดอร่อยมากๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปเข้าครัวเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบเราจะใช้มีปลาทู มีหอมแดง มีถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็หอมใบเลื่อยค่ะ แล้วก็ต้นหอมตามด้วยมะนาวค่ะ แล้วก็พริกจินดาที่เราหั่นเป็นชิ้นตามด้วยหมูยอค่ะ แล้วก็มีขนมจีนค่ะนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้นะคะ ตามด้วยนะคะ เราจะเอาชามมาวางแบบนี้ค่ะ ตามด้วยเราก็จะใส่พริกนะคะ ที่เราโขลกไว้นะคะ หรือว่าพริกผงนะคะ ที่เราคั่วและโขลกไว้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ สองช้อนนะคะ ตามด้วยนะคะ ใส่ผงนัวแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่น้ำตาลลงไปด้วยตามด้วยใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ น้ำปลาเราจะใส่สองช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าของเราลงไปค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่ายำขนมจีนเราขาดน้ำปลาร้าไม่ได้ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเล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 แบบนี้เลยค่ะ ให้น้ำตาลของเราละลายกับผงนัวนะคะ โคลนโคลนโคลนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยเราก็จะบีบมะนาวลงไปค่ะ วันนี้เราจะใส่มะนาวเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ารสชาติจะได้กลมกล่อมและอร่อยมากๆค่ะ ใส่มะนาวลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเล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 แบบนี้เลยค่ะ หลังจากโคเลโคเลโคเลนะคะ ให้เข้ากันแล้วนะคะ โคลนโคลนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะใส่หอมแดงของเราลงไปค่ะ ที่เราหั่นนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า พริกจินดาค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่พริกจินดาลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยหมูยอใส่ลงไปค่ะ และก็ปลาทูที่เราทอดนะคะ แกะแล้วใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลเลยค่ะ ตามด้วยหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลค่ะ ตามด้วยเราก็จะเอาขนมจีนของเราใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนิดหนึ่งก่อนแล้วก็คนๆก่อนค่ะ ให้เข้ากันก่อนค่ะ วันนี้รสชาติจัดจ้านมากๆค่ะ เราก็จะใส่เพิ่มไปอีกนะคะ เมนูนี้อร่อยมากๆค่ะ และเป็นเมนูโปรดนะคะ แล้วทำง่ายมากๆค่ะ ใส่ขนมจีนไปเพิ่มแล้วเราก็จะโคเลโคเลนะคะ หรือว่าโคลนโคลนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ หลังจากโคเลโคเลเข้ากันแล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะเอาถั่วฝักยาวเราใส่ลงไปค่ะ วันนี้ถั่วฝักยาวจะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราชอบกินค่ะ เราก็จะใส่เยอะไปหน่อยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่นิดนึงก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราชอบทานเราก็เลยต้องใส่เยอะค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเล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 แบบนี้เลยค่ะ โคลนคนให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมจานเลยค่ะ ยำขนมจีนค่ะ เตรียมจานตักใส่จานเลยค่ะ ยำขนมจีนนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ กับช่องอยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ ที่ทำให้แอดมินมีกำลังใจนะคะ ทำคลิปถัดไปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขนมจีนน่าทานมากๆค่ะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ